เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสื้อผ้าของคนที่นี่ที่เขาทิ้งกันแล้วสภาพเป็นแบบไหน ว้าว วรุตาเจอสามบาท อุ้ยนี่ค่ะ นี่ค่ะ สามบาท วรุตาขอเก็บก่อนเลยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้จะมาให้ดูนะคะว่าเสื้อผ้าที่เขากองอยู่มุมนี้มันเป็นแบบไหน นี่ค่ะ มีทั้งรองเท้า มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งผ้า คลุมเตียง มีทั้งกระเป๋า มีทั้งเสื้อแจ็คเก็ต มีเสื้อผ้าเด็ก เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อใน รองเท้า ถุงเท้า รองเท้าอยู่ในบ้าน มีหมดเลยค่ะ กองตะลักตักอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ สภาพเต็มไปหมดเลยนะคะ เยอรมันเป็นประเทศที่มีความร่ำรวย ฉะนั้นการใช้ข้าวของถ้าหมดขั้นฤดูแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้หรือบ้านหรืออะไรก็จะเป็นแบบนี้ บางครั้งตู้มันเต็มหรือบางครั้งก็เขาก็ไม่ได้ยัดใส่เข้ามากองไว้แบบนี้ก็สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันอีกตู้นะคะว่าสภาพเป็นแบบไหนไปกันเลยค่ะ ข้าวของจะมีเยอะแยะมากมายอย่างที่วรุตาอ่าชี้ให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างมีครบหมดลงที่นี่ประเทศเยอรมนีค่ะ การใช้จ่ายหรือค่านิยมหรือวัตถุนิยมของเขาเสื้อผ้าถ้าเก่านิดนึงเขาก็ต้องเปลี่ยนเพราะใส่แล้วดูไม่ดี เสื้อผ้าไหนขาดเขาก็ไม่เย็บก็ก็ทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่นี่เป็นเขาเรียกว่าค่านิยมของเขาเพราะว่ามันเป็นประเพณีของเขาแบบนี้ค่ะ แต่พอวรุตามาเห็นแบบนี้วรุตาก็เสียดาย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกตู้นู้นนะคะ ว่าตู้นู้นจะเป็นแบบไหน ถ้าโชคดีวรุตาจะนำกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเสื้อผ้าที่เขาทิ้งกันแต่ละตู้ แล้วเสื้อผ้าเป็นสภาพแบบไหน แล้วมันยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ถ้าโชคดีก็คงจะได้เจอไปกันค่ะตู้ที่วรุตาจะไปนั่นก็คือเส้นทางที่ไปห้างนะคะ ไปห้างที่วรุตาไปซื้อขนมปังให้แฟนประจำค่ะ ว้าว วรุตาเจอเก้าบาท ก็เป็นเก้าบาทเก้าบาทสมใจของวรุตาค่ะ รีบเก็บเลยจ้า มุมฝั่งนี้วรุตาดูไกลๆไม่มีเสื้อผ้าที่ล้นออกมานอกตู้นะคะ จากตู้แรกจนมาถึงตู้ที่สองนี้ก็ทิ้งช่วง ประมาณเดินมาประมาณสักสองนาทีได้ค่ะ นี่คือแต่ ดูนี่นะคะ ทุกอย่างก็เต็มใส่ลงไปไม่ได้ยัดลงไปแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะเต็มส่วนตรงนี้นะคะที่ทิ้งก็จะเป็นหมอนเป็นผ้าคลุมทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนข้างตรงนี้นะคะวรุตาขอยกดูนิดนึง เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ สิ่งที่วรุตาเจอนั่นก็คือกางเกงขาสั้นที่วางกองอยู่มุมนี้วรุตาจะขอเก็บไปแล้วจะเอาไปดูกันที่บ้านว่าเสื้อผ้าที่เขาทิ้งนั่นเป็นแบบไหนเอาไปกันเลยค่ะ เรากำลังเดินผ่านต้นมะปรางฝรั่งเดี๋ยวเจอกันนะคะรออีกสักหน่อยเจอกันค่ะ ไปค่ะเรากำลังเดินไปสู่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้ใส่เสื้อผ้า อีกตู้หนึ่งนะคะ วรุตากำลังเดินผ่านสนามไอสวนสาธารณะมุมนี้นะคะ ดอกกุหลาบพันปีสวยมากๆเลยค่ะ ไปค่ะเดินกันไปไปดูตู้คอนเทนเนอร์ที่เขาใส่เสื้อผ้าที่เขาทิ้งเสื้อผ้า กันตู้ ด้านหน้าค่ะตู้แต่ละตู้นะคะจะทิ้งช่วงกันไม่เยอะค่ะ บรรยากาศช่วงเวลาแบบนี้ มีน้อยคนมากที่จะมานั่งอยู่ค่ะ ไปกันค่ะ เตรียมตัวใส่หมวกแล้วก็เดินมาดูตู้คอนเทนเนอร์ใส่เสื้อผ้าของคนที่นี่ว่าเขาทิ้งอะไรกันบ้างแล้ว เสื้อผ้าที่ทิ้งเขาเป็นสภาพแบบไหนไปกันค่ะ ดูนี่นะคะก็เอาตุ๊กตามาทิ้งอยู่บนถังขยะ น่าเสียดายจังเลยค่ะ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์สำหรับนี่คือใส่กระดาษ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นใส่แก้วแล้วก็นี่คือตู้คอนเทนเนอร์ เดี๋ยววรุตา ขอให้เปิดดูนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะมีเสื้อผ้าอยู่ในนี้ถ้าเป็นถุงแบบนี้วรุตาไม่อยากจะรื้อนะคะ เพราะว่า มันเป็นการเอ่อเขาเรียกว่า เขามัดไว้เรียบร้อยแบบนี้ถ้ามัดแล้วก็ต้องทิ้งไว้แบบนี้ใส่ถุงแบบนี้ถึงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้วรุตาจะไม่รื้อนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยนะคะ ไปเดินกันต่อเลยค่ะไปดูตู้ถัดไป ถ้าเป็นเสื้อผ้าถ้าเขาแพ็คอยู่ในถุงแบบนี้วรุตาไม่อยากจะรื้อให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะไม่อยากทำให้ข้าวของที่เขาแพ็คเรียบร้อยมาแล้ว แล้วมันทำให้ไม่เป็นระเบียบ เราไปดูในสิ่งที่เขาวางกระจัดกระจาย แล้วเรานำสิ่งนั้นมาดูด้วยกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย คนในประเทศเยอรมันนี้นะคะ วรุตากำลังจะบอกว่า ร่ำรวย เงินทองเหลือเฟือ ข้าวของเครื่องใช้ เหลือเฟือ ของกิน เหลือเฟือ ทำไมวรุตาบอกว่าเหลือเฟือ เดินไปทางไหนวรุตาเห็นข้าวของวางกระจัดกระจายเต็มไปหมด อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์มีผักป่า มีขนมที่เขาทิ้งไว้เยอะแยะมากมาย รวมทั้งเงิน ที่เราเก็บได้มาจากท้องถนน ทุกคนร่ำรวยที่นี่มีแต่คนรวย แต่ยังทำไม ยังมีคนจนอีกมากมายอยู่ในแผ่นดินแห่งความร่ำรวยแห่งนี้ ช่วยบอกวารุตาทีค่ะ ว่าเป็นเพราะเหตุอันใด ตู้คอนเทนเนอร์อีกตู้ที่เป็นสีฟ้า ก็เป็นตู้ที่ใส่สำหรับเสื้อผ้านะคะ มาดูกันค่ะว่าตู้นี้มีเสื้อผ้ากระจัดกระจายให้วรุตาได้หรือไปสักตัวไหม มุมนี้สะอาดสะอ้านเรียบร้อย แต่สังเกตดูนะคะว่าทุกตู้ จะเต็มไปด้วยเสื้อผ้าหมดเลย นี่ค่ะวรุตาลงมาให้ดูเต็มไปหมดเลยค่ะ ยิ่งในช่วงของย่างเข้าสู่ฤดูร้อนแบบนี้นะคะ ตู้ทุกตู้จะเต็มเพราะว่าทุกคนกำลังรื้อของเก่าออก แล้วก็กำลังจะไปซื้อของใหม่กันค่ะ ไปกันค่ะ เดินกันต่อเดี๋ยวจะไปดูตู้สุดท้าย ตู้ถัดไปก็อยู่ไม่ห่างจากที่วรุตากำลังจะเดินไปนะคะ คือตู้ที่ใส่เสื้อผ้าที่นี่จะมีกันแทบทุกจุดกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะมุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังมีให้ครบเพื่อความสะดวกในการ ทิ้งข้าวของเพื่อที่จะให้ทิ้งเป็นที่เป็นทาง และก็สามารถที่จะนำไปรีไซเคิลได้รีไซเคิลนั่นก็คือจะมีบริษัทมารับไปนะคะ แล้วก็ จะนำมาคัด แยกแยะ เพื่อที่จะส่งให้กับผู้รับเหมาไปขายตามตลาดนัด หรือไปขายตามสถานที่ต่างๆ ถ้าเหลืออีกเขาจะส่งไปให้สำหรับประเทศที่ยากจนไม่มีเสื้อผ้า แต่ตอนนี้สำหรับวารุตาคิดว่า ทั่วทั้งโลก ไม่มีมุมไหนแล้วค่ะ ที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เพราะว่าตอนนี้เสื้อผ้าเกือบจะล้นโลกแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังต้องการตั้งที่มีล้นโลก และแต่ว่ามันยังไม่เคยพอ นั่นก็คือเงินนั่นเองค่ะ รอบทุกทิศที่วรุตาอยู่นะคะ จะประกอบไปด้วยผู้คน ป่า แล้วก็ประกอบด้วยสิ่งของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วรุตาอยู่ตรงนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า ตัวเองค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆเราเมื่อถึงฤดูผักป่าวรุตาก็เดินไปเก็บผักป่ามากิน ถึงเวลาช่วงฤดูร้อนหรือทั้งปีเราก็เดินเก็บขวด ถึงเวลาที่มีเสื้อผ้าเขาทิ้งเยอะๆเราก็ไปรื้อดูสิ ตัวสองตัวความเรียกว่าขนาดเท่ากับตัวเราไหมเอามาซักให้สะอาด แล้วก็มาใส่ วรุตาไม่เคยรังเกียจของพวกนี้นะคะ ถึงแม้ว่าใครบางคนจะบอกว่ามันเป็นเสื้อผ้าของคนตายไปเอามาทำไม วรุตาก็ไม่เคยคิดถึงขนาดนั้นที่มีใครบางคนบอกว่าไปซื้อของมือสองมาระวังเจ้าของเขาจะมาตาม วรุตาใช้มาหลายสิบปีทีเดียวยังไม่มีเคยมีใครมาตามสักทีถ้าตามวรุตาก็จะยินดีที่จะคืนให้เขาค่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูตู้ถัดไปอยู่ตรงหน้าวรุตานี้เองค่ะ ตู้นู้นค่ะตู้ที่อยู่ตรงหน้าของวรุตา ตู้นี้ ดูจากไกลๆก็ เห็นไหมคะว่า วรุตาได้เก้าบาทโดยที่วรุตาไม่ได้ตั้งใจขอเก็บก่อนนะคะนี่ค่ะ เก้าบาทเขาทิ้งให้วรุตาเก็บเลยนะคะเนี่ยรีบเก็บเลยจ้า ง่ายๆแบบนี้ก็ได้เงินง่ายๆแบบนี้เขาทิ้งกันแบบง่ายๆแบบนี้เหมือนกันค่ะเราเป็นคนเห็นเงินเป็นเงิน เห็นอะไรมันมีค่าฉะนั้นรีบเก็บเลยค่ะ ตู้ตรงหน้านี้ก็เป็นตู้ที่ใส่เสื้อผ้าอีกตู้หนึ่งนะคะวรุตาดูแล้วไม่มีเสื้อผ้าก็จะไม่ข้ามไปนะคะเพราะว่ารถกำลังมาค่ะ นี้ค่ะอย่างนั้นเราถึงคราวกลับบ้านแล้วก็ไปดูข้าวของที่วรุตาได้ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็มาดูด้วยนะคะว่าเสื้อผ้าที่วรุตา เก็บมาจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มาใส่ให้กับตัวเองมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านกันเลยค่ะ บรรยากาศสบายๆแบบนี้รีบออกกันมาเดินกันนะคะ เพราะว่าความไม่แน่นอนมันก็คือความแน่นอนยิ่งในบรรยากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาจนไม่รู้ว่าจะเป็นฤดูไหนกันแล้วค่ะ ดอกกุหลาบพันปีสวยจังค่ะมีสีชมพูแล้วก็สีม่วงอ่อน ส่วนดอกตัวนี้หอมมากๆเลยนะคะเขาเหี่ยวไปตามกาลเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะ กุหลาบตัวนี้ก็สวยจังค่ะออกดอกเต็มไปหมดเลย วรุตากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ส่วนน้องตุ๊กตาตัวนี้วรุตาก็เอามาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาซักมาล้างน้องให้สะอาด แล้วก็เอาไปส่งให้ที่ร้านขายของมือสองค่ะ เอาไปให้เขานะคะ ไม่ได้ไปขายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสื้อผ้าของคนที่นี่ที่เขาทิ้งกันแล้วสภาพเป็นแบบไหน นี่คือกางเกง ดูนี่นะคะ ดูสภาพ นี่เป็นกางเกง ก็เรียกว่ากางเกง สองส่วนเนาะ มาดูนะคะว่าสภาพฉีกขาดตรงไหนหรืออย่างไรวรุตาเอามาวางอยู่บนโต๊ะหลังบ้านเลยนะคะเนี่ย อยู่มุมนี้เลยค่ะ มาดูนะคะว่ามีชำรุดขนาดไหนตรงไหนทำไมเขาถึงทิ้งกัน ดูเริ่มแรกตั้งแต่ ตะเข็บตรงนี้เลย วรุตาให้ดูทุกจุดเลยนะคะ ดูถับเย็บ ไม่มีกระดุมมีครบทุกเม็ดไหมมีครบทุกเม็ดเลยค่ะ ซิปขาดไหม ซิปไม่มีขาด เอวตรงไหนขาดไหมดูกันให้ชัดๆนี่คือเสื้อผ้าที่เขาคนที่นี่เขาทิ้งค่ะ แล้วมาดูตรงกระเป๋าขาดไหม มีมุมไหนขาดไหม ขาขาดไหม อย่างยืดยืด ยืดไหมหรือว่าเขาไม่ทำงานไหมยังยืดหมดอายุหรือไม่ ไม่ยังยืดหยุ่นได้เหมือนเดิม อีกข้างหนึ่งเป็นแบบไหน ก็ยังยืดหยุ่นเหมือนเดิม กระเป๋าข้างนี้เป็นแบบไหน ก็ยังครบอยู่บริเวณสมบูรณ์มาดูค่ะ ดูมุมนี้อีกหน่อยค่ะ แล้วมีกระเป๋านี่ดูกระเป๋า กระเป๋าขาดไหม กระเป๋าก็ไม่ขาดข้างในก็ไม่ขาด ดูอีกข้างนี้มีขาดไหม ก็ไม่ขาด ไม่มีค่ะมาดูพลิกอีกข้างตอนนี้วรุตาถ่ายท่ามกลางแสงแดดจะได้เห็นกันจะๆกันไปเลยนะคะ ส่วนเป้าขาดไหมนี่คือเป้า เป้าก็ไม่ขาด อะไรตะเข็บก็เรียบร้อยหมด ไปตรงหูขาดไหม ดูกันทุกซอกทุกมุมกันไปเลยค่ะหูก็ไม่ขาดไอตัวนี้มีหักมีขาดไหมตัวที่เขาเจาะก็ไม่มี ทุกอย่างยังคงสภาพเรียบร้อยหมดเลย แล้วทำไมเขาถึงทิ้ง นี่คือสิ่งที่วรุตาถาม อันนี้ก็ยังสภาพดีอยู่เลย ทุกอย่างสรุปแล้วนะคะกางเกงตัวนี้สภาพดีหมดเลยค่ะแล้วขนาด ไซส์สามสิบหก นี่นี่คือไซส์ของวารุตา ฉะนั้นวารุตาต้องเอาไปซักแล้วก็ไว้ใส่สำหรับหน้าร้อน โดยที่เรามีกางเกงใส่แต่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่สักบาทเดียวเลยจ้า เดี๋ยววรุตาจะพาไปดูนะคะว่าเสื้อผ้าที่วรุตาเก็บมาจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วตัวเองใช้อยู่ประจำสภาพเป็นแบบไหนไปลุยในตู้เสื้อผ้าของวรุตากันเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยววรุตาจะให้ดูเฉพาะกางเกงยีนที่วรุตาเอามาจากตู้คอนเทนเนอร์ก่อนนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเยอะมาก ความที่เราเป็นคนรักเสื้อผ้า เป็นคนชอบเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะประหยัดนิดหนึ่งนะคะ อะไรที่สวยอะไรที่เราพอนำมาใส่ได้จากตู้คอนเทนเนอร์วรุตาก็จะเอามาค่ะ เดี๋ยววรุตาให้ดูเฉพาะกางเกงยีน จะบอกว่าเด็ดมาก กางเกงยีนตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงที่วรุตาเห็นวัยรุ่นก็ใส่กัน พอใส่กันแล้วแหมวัยรุ่นทันสมัยในสมัยช่วงนี้ด้วยนะคะ เป็นกางเกงที่แบบเขาเรียกว่า นี่ค่ะ เป็นกางเกงที่ขาบานแบบนี้ ขาบานแบบนี้ แล้วใส่เอวแบบ ธรรมดาแบบนี้และขาบานแบบนี้ เนื้อผ้านุ่มมาก ของยี่ห้อ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้นะคะ วรุตาเอามาจากตู้คอนเทนเนอร์เห็นแล้ววัดคอแล้วใส่ได้รีบคว้ามาเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเราไปซื้อในร้าน เอช แอนด์ เอ็ม วรุตาคิดว่าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย บาทต่อตัวนะคะ แต่อันนี้วรุตาเอามาจากตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ สวยมากใส่กับเสื้อยืดตัวเล็กๆ แล้วใส่รองเท้าผ้าใบ อือหือเหมือนวัยรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้แล้วเนื้อผ้าเขา นิ่มมาก นิ่มแบบสุดๆ แบบใส่แล้วรู้สึกแบบ มันบางเบา มันพลิ้วไปกับขาของเราทุกย่างก้าวของเราแบบมันมันสบายมากๆ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ รู้สึกดีใจมากที่ได้มา เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะว่าเป็นอย่างไร คือวรุตานะคะ เริ่มแรกไม่ชอบให้ลูกใส่กางเกงขาขาด พวกขาดตรงนั้นขาดตรงนี้ประมาณนั้น ไม่ชอบ เพราะมีความรู้สึกเราเสียเงินไปร้อยบาท แต่เราได้มาแค่เจ็ดสิบบาท หรือประมาณนั้นก็คิดแบบนั้น แต่พอนานไปพอเห็นวัยรุ่นก็ใส่ แหมเราก็เนาะ เริ่มไปมันก็กลายเป็นความทันสมัย เห็นผ่านตู้คอนเทนเนอร์ เห็นกางเกงขาเอ๋ขาดขาดแบบนี้โผล่มาก็เลยลองดูที่ใส่ได้ไหม วารุตาก็ได้มาค่ะ แล้วก็เมื่อนำมาใส่ก็เข้ากับตัวเราพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาดแบบโดนเหมือนเขาเรียกว่าหมามันไล่หมามันฟัดมาประมาณนั้นเลยค่ะนี่ แบบ เข่าสะดุดเลยวรุตาอยากจะมีภาพวรุตาเคยใส่กางเกงนี้ไปงานเลี้ยงไอ้เขาเรียกว่างานเลี้ยงรุ่น นี้ค่ะตัวนี้เลย แล้วแบบนี้เลยค่ะดูหุ่นดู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 สภาพของเกงดูขาเดี๋ยวจะยกให้ดูให้สุด ขาสุดท้ายนี่คือเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกันค่ะ ของ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกันค่ะอันนี้ถ้าไปซื้อในห้างก็ตกอยู่ราคาที่ประมาณพันหนึ่งประมาณพันหนึ่งแต่วรุตาไม่จ่ายสักบาทเดียวค่ะ ชื่นใจจัง มาดูตัวถัดไปนะคะตัวนี้แบบ ขาดสุดๆเท่มาก ตอนนี้จากความที่ไม่ชอบมาบอกว่าเท่แล้วอย่าไปพูดให้ลูกสาวได้ยินนะคะเพราะว่าเคยบอกเขาว่าอย่าเป็นนุ่งเกงขาขาด แต่ตอนนี้แม่ดันมาใส่เองแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนจะบอกว่าวรุตาไปกระยุ่มมากับหมาเลยค่ะเนี่ยแบบนี้โอ้โหใส่แล้วห้อยตองแต่งตองแต่ง นี่ค่ะกางเกงของวรุตา นี่ เป็นกางเกงที่มาจากตู้คอนเทนเนอร์ แล้ววรุตาใส่กางเกงนี้ไปตอนไหน ไปเดินเล่นค่ะ กับแฟนอันนี้เป็นของยี่ห้อ Hollister ค่ะ นี่ค่ะอีกหนึ่งตัวกับความภาคภูมิใจ กับกางเกงที่เราไม่ได้จ่ายตังค์ มาอีกหนึ่งตัวค่ะอันนี้ของ ของยี่ห้ออะไรเอ่ยไม่รู้ยี่ห้อมันของสกินนี่น่าจะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกางเกงเขาเรียกว่าจะบอกว่าสี่ส่วนสามส่วนก็ไม่ใช่มันคับคลายคับคลาอันนี้ก็เป็นกางเกงขาขาดเหมือนกันแต่ขาดนิดเดียว ขาดตรงเฉพาะหัวเข่าอย่างเดียว นี่ค่ะ รูปร่าง กางเกงถ้าเขาเขียนว่าคำว่าสกินนี่แบบนี้แสดงว่าเป็นกางเกงที่มันยืดหยุ่นไปตามสรีระของเราเป็นผ้าผ้ายืดค่ะ นี่คือกางเกงที่วรุตาเก็บมาจากตู้คอนเทนเนอร์ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เขาทิ้ง เสื้อผ้าสำหรับคนที่นี่นะคะวรุตาไม่ ฟังจากที่แฟนพูดนะคะบอกว่าถ้าเสื้อผ้าตัวไหนไม่ใส่เกินสองปีโละทิ้ง เสื้อผ้าที่ดูไม่ดีโละทิ้ง เสื้อผ้าที่ดูเก่าโละทิ้ง เสื้อผ้าที่ใส่และไม่เหมาะกับเราโละทิ้ง เสื้อผ้าที่ขาดก็โละทิ้ง ทุกอย่างโละทิ้งหมดเลย แล้วลองนึกสภาพนะคะว่าบริเวณบ้านที่วรุตาอยู่มุมนี้ผู้คนอยู่กันเยอะแยะมากมาย ในหนึ่งในหนึ่งห้องนะคะ ก็มีทั้งพ่อแม่ลูก แล้วการโละพร้อมกันออกมาจากนอกบ้านแล้วมาใส่ในตู้คอนเทนเนอร์ ลองนึกสภาพดูนะคะ ว่ามันจะเยอะขนาดไหน แล้วในประเทศเยอรมันมีสี่ฤดู ฤดูไม้ผลิ ฤดูใบไม้ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว ทุกฤดูกาลเทศกาลของการเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ก็เลยทำให้จำนวนเสื้อผ้าที่อยู่ในประเทศนี้ เยอะมาก เยอะมาก แล้วเสื้อผ้าตอนนี้ก็กำลังกลายมาเป็นปัญหาให้กับทั่วโลก เพราะว่าเสื้อผ้าตอนนี้กำลังจะล้นโลก แล้วกำลังการผลิตเขาก็ต้องไปหาแหล่งที่ ที่ราคาถูกๆ เพื่อที่เขาจะมาขายได้ในราคาถูกๆ แล้วการผลิตแต่ละครั้งอย่าลืมนะคะ กำลังแรงงานคน กำลัง กำลังของน้ำที่เราใช้ในการล้างสีขัดสีพ่นสีทุกอย่าง รวมทั้งรวมถึงทรัพยากรที่เราต้องเอาฝ้ายเอาอะไรมาปลูก หรือทรัพยากรจากดินที่เราขุดขึ้นมา รวมถึงการขนส่ง รวมถึงสารเคมีที่ทิ้งลงในสู่แม่ธรณีลงสู่ในแม่น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ในฐานะที่เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่บนผืนแผ่นดินนี้อยู่บนโลกนี้ที่เขากำลังจะเริ่มป่วยลง วรุตาก็อยากจะ แนะนำทุกๆท่านนะคะว่าอย่ารังเกียจของมือสองเลย มันเป็นของที่คนอื่นอาจจะใส่แล้ว หรือบางทีอาจจะไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าเขาวางอยู่ในตู้นั้นนาน แล้วถึงวันหนึ่งเขาโละออก บางครั้งบางตัวยังมีป้ายติดอยู่อยู่เลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาใส่แล้วบางครั้งก็ใส่แค่ตัวเดียว ใส่แค่ครั้งเดียว ฉะนั้นวรุตากำลังจะบอกว่า อย่ารังเกียจที่เราจะซื้อของมือสองมาใช้ เรากำลังจะช่วยตัวเราเองอย่างไร เพราะว่าการซื้อของมือสองนี้นะคะ อย่างเช่นกางเกงที่วรุตาบอกนะคะ ว่าถ้าเราไปซื้อของ เอช แอนด์ เอ็ม จากห้างโดยตรงเราจ่ายไป หนึ่งพัน แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อของมือสองจ่ายตัวละสองยูโร ก็คือตีว่าราคาว่า เจ็ดสิบ กว่าบาท หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบ กว่าบาท มันต่างกันเยอะมาก และเราสามารถเอาเงินที่เหลือนั้นนะคะ เก็บเอาไว้ในกระเป๋าของเราไว้ใช้ยามที่เราทุกข์ยาก แล้ว มันจะทำให้ตัวเราเอง มีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่รู้สึกว่ามันมั่นคง มากยิ่งขึ้น การที่เรามีเงินอยู่กับตัว ความมั่นคงเราเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าเราจะมีขนาดไหน ความมั่นคงก็ย่อมมีมากขึ้นตามจำนวนเงินที่เรามีมากขึ้นค่ะ แล้วเราจะมีความกังวลกับในอนาคตของเราก็จะน้อยลงไปตามลำดับสำหรับวันนี้วารุตาก็อยากย้ำอีกทีนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทรัพยากร สินค้าหรือปัจจัยสี่ที่เรามีอยู่ในโลกนี้ มันล้นโลกแล้วค่ะ แต่ในขณะที่ปัจจัยสี่ล้นโลก แต่ผู้คนยังอดอยากยากไร้อยู่ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เมืองที่ร่ำรวย ทำไมถึงยังมีคนจนแฝงอยู่มากมาย ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็ฝากอีกจริงนะคะ อยู่แบบพอเพียง พอเท่ากับดี เดินตามรอยพ่อ และสามารถนำทฤษฎีของพ่อหลวงรอเก้ามาใช้ได้ทุกที่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับวรุตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตาลองมาใส่ให้ดูคู่กับเสื้อราคาหนึ่งยูโรที่ซื้อมาจากตลาดนัด แล้วกางเกงนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่เชือกผูกนี้นะคะ เราสามารถมาผูกข้างหน้า ผูกข้างซ้าย ผูกข้างมุมนี้ก็ได้ หรือบางครั้งมันอาจจะหลวมไป เราก็ดึงเชือกมุมนี้ให้แน่นมากขึ้น ก็จะทำให้เรากระชับกับตัวของเรามากขึ้น แล้วกระเป๋ามีมุมนี้ มุมนี้ใส่ได้เยอะทีเดียวเลยค่ะ ใส่แล้วรู้สึกสบายมากๆเลยค่ะ ใส่แล้ววรุตาใส่ดูสวยไหมคะ ช่วยเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชุดนี้ราคาแค่เพียงหนึ่งยูโรเท่านั้นเอง